ท่านเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่อยากจะโน้มน้าวจูงใจอยากให้คนอื่นทำตามท่าน วันนี้ผมมีเทคนิค 3 ชอมาฝากท่าน เทคนิค 3 ชอคือ 1 เริ่มด้วยชอบครับ ท่านต้องเริ่มให้คนอื่นชอบท่าน คนที่ท่านต้องการหรือตั้งใจที่จะให้ ทำตามหรือให้คล้อยตามท่าน ท่านต้องทำให้เขารู้สึกชอบ รู้สึกพึงพอใจในตัวท่าน หรือถ้ารักท่านจะดีมากเลยนะครับ การที่ทำให้คนอื่นชอบมีความพึงพอใจในตัวท่าน ท่านอาจจะต้องมี ความรู้ว่าเขาชอบอะไร เขาต้องการอะไร ท่านก็จะต้อง ตอบสนองเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น พฤติกรรม เช่นคำพูดดีๆ การแสดงออกในสิ่งที่เหมาะสม นะครับ ซึ่ง การทำให้เขาชอบเนี่ยเป็นจุดเริ่มสำคัญ เพราะไม่มีใครอยากจะทำตามคนที่เราเกลียดหรอกใช่ไหมครับ 2ก็คือ เชื่อนะครับทำให้เขาเชื่อ เพราะเขาชอบแล้วเขาก็จะเชื่อเราง่ายขึ้น มีความน่าเชื่อถือ มีข้อมูลนะครับ มีสิ่งที่เป็นเรื่องของความจริงใจ ซึ่งการเชื่อเนี่ยมันบนพื้นฐานของความจริงใจนะครับ ถ้าเราไก่กาเราเฟกหรือเราทำอะไรที่มัน เป็นการหลอกลวงแล้วสักวันเขาต้อง จับเราได้ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องมีความน่าเชื่อถือครับ จะให้ข้อมูลเขาจะให้อะไรเขาก็จะต้องเป็นสิ่งที่มันมั่นใจได้ว่ามันถูกต้องมันเหมาะสม สุดท้ายคือ เรื่องของการช่วยครับ การช่วยเหลือเขา การให้บริการเขา การดูแลเขาด้วยจิตใจด้วยความรู้สึกที่ดี เป็นผู้ให้ครับ ให้ก่อนรับ ถ้าเราให้ก่อน เราก็จะได้โอกาสรับ นะครับ ในสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่สามารถที่จะทำให้คนอื่น คล้อยตามและปฏิบัติตามเราได้